สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเมเม่ก็จะมาแนะนำขั้นตอนพิธีรับบุญพิมพ์พระนะคะ ซึ่งง่ายมากๆเลยค่ะ หลังจากที่เรานะคะกลั่นใจใสๆจากการปฏิบัติธรรมกันแล้วนะคะ ก็ถึงขั้นตอนของการรับบุญพิมพ์พระกันได้เลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะนำแปรงทำความสะอาดแป้นพิมพ์กันก่อนเลยค่ะ ให้เรานะคะนำแปรงนะคะกับน้ำมันที่เจ้าหน้าที่จัดเตรียมไว้ให้นะคะ หยดลงไป1หยดค่ะ จากนั้นนะคะค่อยๆทำความสะอาดแป้นพิมพ์นะคะโดยการโยกคันโยกด้านข้างขึ้นมาค่ะ แล้วค่อยๆปัดเศษออกไปนะคะ ทั้งด้านบนและด้านล่างค่ะ หลังจากที่เราปัดเศษไปเรียบร้อยแล้วนะคะ มาถึงขั้นตอนที่2ค่ะ เรานำมวลสารออกมา1ส่วนนะคะ เรานวดให้เข้ากันค่ะ ขั้นตอนที่3นะคะ เมื่อเรานวดมวลสารเข้ากันดีแล้วนะคะ ให้ไปวางไว้บนแท่นพิมพ์ได้เลยค่ะ จากนั้นนะคะใช้นิ้วหัวแม่มือนะคะ ค่อยๆกด พิมพ์ของเรานะคะ ให้แน่นติดแม่พิมพ์เลยนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ค่อยๆโยกคันโยกลงมาค่ะ แล้วก็เอาขึ้นนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ ให้เรานะคะใช้ไม้จิ้มฟันนะคะ ค่อยๆเขี่ยเศษที่ติดอยู่ข้างๆองค์พระนะคะออกมาค่ะ เป็นการเก็บรายละเอียดนะคะ ค่อยๆทำนะคะ อย่าให้โดนตัวองค์พระนะคะ ค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ ก็ค่อยๆโยกคันโยกลงมาอีกหนึ่งครั้งนะคะ พิมพ์ไปอีกครั้งหนึ่งค่ะ เพื่อให้องค์พระของเราชัดมากยิ่งขึ้นค่ะ ขั้นตอนที่5นะคะ ค่อยๆโยกคันโยกทางด้านซ้ายมือขึ้นมานะคะ อย่างเบามือนะคะ3ครั้งค่ะ3แล้วครั้งที่3นี้นะคะค้างไว้15วินาทีค่ะ ขั้นตอนนี้นะคะจะทำให้องค์พระของเรานะคะโดนลมแล้วก็อยู่ตัวมากยิ่งขึ้นค่ะ หลังจากครบ15วินาทีเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เราใช้นิ้วหัวแม่มือกับนิ้วชี้นะคะ ค่อยๆใช้ปลายนิ้วนะคะ จับองค์พระทางด้านข้างนะคะ ออกมาค่ะ ต้องเบามือมากๆเลยนะคะ เมื่อได้องค์พระมาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เรานำไปวางไว้ในกล่องที่เจ้าหน้าที่จัดเตรียมไว้ให้ โดยให้หันฝั่งหลวงปู่ขึ้นมาค่ะ นะคะ เพียงเท่านี้นะคะ ก็ถือว่ารับบุญพิมพ์พระเสร็จเรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ